ค่ะพี่ธันวาค่ะเห็นว่าแบบดูหล่อขึ้นไปทำอะไรมาหรือเปล่ากับหน้า
ไม่ได้ทำอะไรครับก็ดูแลตัวเองฮะออกกำลังกายแล้วก็ พักผ่อนเยอะๆครับ
อ๋อ
มีคนทักบ้างไหมคะช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้
คือจริงๆช่วงนี้ผมก็อยู่แต่ในกองละครนะเพราะว่า7วันก็ถ่ายละคร7วันเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้มาเจอผู้คนก็นี่มีวันนี้เนี่ยฮะก็มีโอกาสที่มาเจอแฟนๆ ที่เราดีเพลิง
เพราะว่าทำงานหนักด้วยหรือเปล่าคะเลยแบบเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็อาจจะโตขึ้นแล้วก็อาจจะแบบเล่นกีฬาหนักแล้วก็แบบว่าทานอาหาร สุขภาพอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะครับผม
ไม่มีการดูแลหน้าเป็นพิเศษเหรอคะพี่
ไม่ คือปกติก็จะเข้าไปทำทรีทเมนต์บ้างแต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาไปทำทรีทเมนต์เลยฮะครับผม
เห็นบอกว่าปีนี้เหมือนจะเป็นขาขึ้นของเราด้วยอะค่ะเหมือนละครก็เริ่มจะจ่อคิวรอละ
ละครก็ดี
ใช่
ครับ
หลายๆเรื่อง
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณช่อง7นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะที่แบบให้โอกาสผมเพราะว่าช่วงนี้ถ้าจบลีลาวดีเพลิงก็มีแหวนสว่านแล้วก็มีคู่ปรับฉบับหัวใจต่อเลยอะไรเงี้ยก็ถ่าย7วันเหมือนเดิมฮะครับผมก็สนุกดีครับ
เป็นปีที่งานเยอะที่สุดเลยไหมคะปีนี้
ใช่ครับเป็นปีที่งานเยอะที่สุดเลยที่เคยมีมาก็ปีนี้ก็ละคร3เรื่องนะฮะครับผม
ตอนนี้เป็น3เรื่องที่ถ่ายอยู่พร้อมกันหรือเปล่า
ใช่ครับตอนนี้ก็สามเรื่องที่ถ่ายอยู่ก็ คือตอนนี้ลีลาวดีเพลิงปิดกล้องไปแล้วแล้วก็ตอนนี้ถ่ายแหวนสว่านกับพี่แพนเค้กอยู่แล้วก็กำลังจะเปิดเรื่องคู่ปรับฉบับหัวใจคู่กับกรีนฮะครับผม
อันนี้เหมือนทางช่องเขาเป็นแบบเขาดันเราเต็มที่หรือเปล่าคะให้แบบปีของเรา
คือล่าสุดผมก็เข้าไปสวัสดีปีใหม่ทางอาหน่องอะไรฮะก็เขาก็บอกว่าปีนี้ ดูแลสุขภาพด้วยนะเพราะว่า เขารู้ว่าช่วงนี้ถ่ายละครหนักจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ นอกจากถ่ายละครแล้วผมยังมีเรื่องเรียนด้วยตอนนี้ก็กำลังจะต่อปริญญาโท วันที่น่าจะเป็นประมาณวันที่21 22นี้ผมรับปริญญาโทแล้วรับปริญญาตรีแล้วครับอะไรเงี้ย
ปีนี้จะมีงานอะไรเข้ามาอีกไหมคะหลังจากสองเรื่องนี้แล้ว
ก็นอกจากละครก็มีอีเวนต์ต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่ ก็จะไปโรดโชว์ต่างจังหวัดมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็มีถ่ายหนังสือ มีงานอีเวนต์ในกรุงเทพด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ถ่ายหนังสือนี่ประมาณแนวไหนคะ
ก็คงจะแนวแบบน่ารักสดใสสดใสอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ยังไม่พร้อมแบบเซ็กซี่อะไร
พอเราคิดจะไปเรียนต่ออย่างเงี้ยค่ะพองานก็เยอะอะมันจะกระทบกันไหมอะค่ะ
ครับ ผมว่ามันขึ้นอยู่กับ ผู้จัดการที่แบบ manage คิวตารางให้อะไรเงี้ยว่า week นี้เราถ่ายละคร week นี้เราถ่ายละคร week นี้เราไปเรียนอะไรเงี้ยก็แบ่งเวลาได้ครับแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เข้าแบบ เยอะเหมือนคนอื่นแต่ว่าปริญญาโทเขาไม่ซีเรียสอยู่แล้วคือผมคุยกับเหมือนกับครูที่เป็นที่ปรึกษาของผมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ถ้าว่างๆก็เข้า มาคลาสได้อะไรเงี้ยซึ่งแบบก็เป็นอะไรที่สนุกดีฮะครับผม
ปริญญาโทนี่ที่เราต่อนี่เป็นเกี่ยวกับด้านไหนคะ
ก็ผมต่อนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์เหมือนเดิมฮะเพราะว่าด้วยตัวผมเองผมชอบเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จบไปสามารถเป็นอาจารย์สอนพิเศษได้อะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบเท่ดี
เรื่องเรียน happy แล้วมาเรื่องหัวใจบ้างดีกว่าขอถามถึงนิดนึงว่าตอนนี้เห็นบอกว่ามีคนคุยอยู่เป็นนักแสดงร่วมช่องเดียวกันด้วย
<laughs> ใช่แล้วครับผมก็ ตอนนี้ก็มีคุยอยู่บ้างฮะแต่ว่า ก็คุยเป็นพี่ชายกับอะไรอย่างเงี้ยไปฮะก็คุยเป็นพี่น้องกัน
มีการไปปรับสถานะไหมคะจากเพื่อนจากพี่ที่บอกเมื่อกี้
คือก็มีคุยบ้างคุยมีเพื่อนๆในมหาลัยด้วยอะไรเงี้ยก็แบบ ก็เป็นพี่เป็นน้องไปเพราะว่าตอนนี้ผมแบบทำงาน7 วันซึ่งแบบคงไม่มีเวลาแบบไปดูแลใครเต็มที่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงแล้วแบบเราทำงานหนักขนาดนี้แล้วจะมีใครสักคนหนึ่งมันไม่แฟร์สำหรับเขามากกว่าเพราะว่า
เราคุยก็คือเป็นคนไหนนะเปล่า
ก็ ไม่ได้ ก็คุยแบบว่าเป็นพี่น้องกันหมดนะก็คุยผมก็คุยกับนักแสดงร่วมทุกคนนะ
ไม่กลัวเหงาเหรอคะเพราะว่าทำงานเยอะขนาดนี้แบบแล้วเดือนหน้าก็วาเลนไทน์แล้วด้วย
ใช่ครับทุกปีของวาเลนไทน์ก็จะเหงาทุกปีเลยเพราะคือกลัวเหงาไหมเราก็มีครอบครัวเราก็มีเพื่อนๆเรามี
เออเดือนนี้แล้ว
พี่ๆน้องๆที่ดีก็แบบถ้าเหงาก็โทรหาเพื่อนเหงาก็ไปหาพ่อแม่อะไรเงี้ยแต่มันก็ทำให้คลายเหงาได้แต่ว่าเรื่องแฟนมันผมว่ามันยังไม่ถึงเวลามากกว่าเพราะว่าตอนนี้ ก็ทำงานไปก่อนครับ
หรือจะชวนพี่เชียร์ไปไหนหรือเปล่าอะไร
<laughs> ก็สำหรับพี่เชียร์ก็ได้คุยกันบ้างฮะก็คุยเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ปรึกษาเรื่องละครเรื่องอะไรเงี้ยเพราะว่า เขามีประสบการณ์มากกว่าอะไรเงี้ยครับผม
มีจะชวนไปไหนปะคะพี่เชียร์
ยังไม่บอกเลย
<laughs> คือนับตั้งแต่วันเกิดผมก็ยังไม่ได้เจอกันเลยฮะเพราะว่า ก็คงจะทำงานกันหนักละมั้งฮะก็ล่าสุดที่ได้เจอกันก็7 สีคอนเสิร์ตครับผม
ลุ้นขึ้นไหมคะ
นานมากที่ไม่ได้เจอกันอะไรนะ
ลุ้นขึ้นอยู่ไหม
อันนี้ก็เรื่องเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าเพราะว่า เราทั้งคู่ก็ทำงานผมก็แบบอย่างที่บอกว่าผมก็ทำงาน7 วันเลยคือปล่อยให้เวลามันเป็นเรื่องพิสูจน์ดีกว่า
แต่เวลาถามถึงเชียร์ทีไรแล้วเหมือนดูเขินๆตลอดเลยอะ
เพราะหลายคนก็ทัก ใช่
ผมเขินทุกคน
หลายคนก็
<laughs> ผมเป็นคนขี้อายครับ
ทักว่าเราหน้าเหมือนกันมาก
ก็คือจริงๆล่าสุดใน Instagram ของผมเขาก็โพสต์รูปพี่เชียร์ขึ้นมาก็เป็นคอมเมนต์ที่เยอะที่สุดอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็คงจะคิดถึงละครที่เราเล่นร่วมกันมั้งครับก็คือ เป็นเรื่องของเคมีมากกว่าคือเหมือนกับคนดูเขา
แต่เห็นบอกว่าผู้ใหญ่ทางเชียร์ก็ happy กับเราดีนะคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับคุณพ่อคุณแม่พี่เชียร์ก็น่ารักอะไรเงี้ยก็เจอกันในกองบ้างอะไรเงี้ยเขาก็แบบ
ปลื้มปิ่มเรา
คุยถามถ่ายถึงเขาก็เอ็นดูอะไรเงี้ยก็ดีใจที่เขาแบบเอ็นดูเราอะไรเงี้ย
มีไปเจอนอกรอบทานข้าวอะไรอย่างงี้ก็กันบ้างไหม
จะมีละ
ไม่เคยครับ
เหมือน
ละครร่วมกันไหมครับแบบ
ก็ยินดีนะฮะเพราะว่า เรายังเคยคุยกันอยู่เลยว่าเฮ้ยเราน่าจะเจอกันสักเรื่องนะอะไรเงี้ยก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับทางช่องแล้วก็ทางผู้ใหญ่เขาแนะนำเขาเห็นว่าเหมาะสมแล้วก็วางตัวละครมาถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งก็ดีใจฮะก็ยินดีร่วมด้วย
ผู้ใหญ่ได้เป็น มาบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ
ผู้ใหญ่ได้ไปเปรยมาบ้างไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่เปรยอะไรเพราะว่าคือผมว่า คือถ้าเปรยแล้วมันไม่เป็นอย่างที่บอกมันก็แบบค่อนข้างที่จะ ไม่ถูกอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ผมมีทั้งสองเรื่องไม่ว่าจะเป็นแหวนสวาทแล้วก็ คู่ปรับฉบับหัวใจที่กำลังจะถ่ายทำอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะ on air เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เห็นบอกว่าต้องประกบคู่กับกรีนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ในเรื่องเป็นยังไงบ้างปรับเคมีเข้ากันยากไหมคะ
ก็ สำหรับกรีนเรื่องคู่ปรับฉบับหัวใจนะฮะก็เป็น เมื่อหลายวันก่อนไป fitting มาก็น้องเขาน่ารักดีนะฮะแล้วก็เราเคยเจอกันมาก่อนหน้านั้นแล้วเคยทำงานอีเวนต์ร่วมกันแล้วอะไรเงี้ยฮะเขาก็แบบมีเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีแล้วชวนคุยด้วยอะไรเงี้ยครับผม
ถ้าจะมีฉากกุ๊กกิ๊กเงี้ยเราก็จะเกรงใจพี่เคลลี่อะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องขออนุญาตนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องนี้มันค่อนข้างเป็นดราม่าหน่อยๆอะไรเงี้ยเห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นดราม่าผสม
อ่า
comedy นิดๆอะไรเงี้ยฮะก็ตามสูตรละครอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนผมเนี่ยผมรับบทเป็นมาวินซึ่งก็จะเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ เป็นคนที่แบบค่อนข้างไม่ให้ความสำคัญกับความรักเพราะว่าครอบครัวรวยมากอะไรเงี้ยฮะแล้ววันหนึ่งมาเจอกับนางเอกซึ่ง ทำให้เรารู้ว่าความรักมันมีคุณค่ามากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย